Pyra หมดหวังกับประเทศนี้มากเลย เราเป็นหนึ่งในคนที่เลือกที่จะย้ายประเทศ สวัสดีค่ะ Pyra เป็นศิลปินนักร้องแล้วก็โปรดิวเซอร์ค่ะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะย้ายประเทศไปอยู่อังกฤษนะคะ บอกเลย ช่วงโควิดมันทำให้เราเห็นว่าการบริหารของที่นี่มันแย่ แล้วการที่ไม่มีเลือกตั้งที่แบบโปร่งใสมาแบบสองรอบแล้ว ก็ทำให้รู้สึกว่ามันไม่มีอนาคต เราจะอยู่รอให้ประเทศนี้มันดีก็ได้ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันต้องอีกกี่50 ปีเหรอ เราอาจจะตายก่อนหรือเปล่า ตอนนี้ Pyra มีวีซ่าที่สามารถอยู่ลอนดอนได้ค่อนข้างตลอดชีวิตอะค่ะมันคือวีซ่ามันเรียกว่า global talent visa ซึ่งมันก็คือวีซ่าที่สำหรับแบบคนที่มีความสามารถอย่างเช่นศิลปิน ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจมากเพราะว่าศิลปินในประเทศที่3อะถูกแบบเหมือนเป็นแบบคนที่เป็น rank ที่ห่วยมากๆอะแบบไม่มีใคร respect อาชีพศิลปินในประเทศไทย แต่ว่าในประเทศที่เจริญแล้วอย่างเช่นอเมริกา อย่างเช่นอังกฤษ อย่างเช่นแบบญี่ปุ่นอะคือคนพวกเนี้ยเป็นคนที่เขาอยากได้เข้าอยู่ในประเทศเขาถึงขั้นที่จะให้ citizen เลยนะคะ คือ Pyra อยู่อังกฤษแค่ 3 ปีสามารถขอ citizen เป็นคนอังกฤษได้ในฐานะศิลปิน ซึ่งอันเนี้ยแบบทำไมถามหน่อยว่าแบบ value ของศิลปินอะทำไมฝั่งนั้นเขาถึงให้ value แต่ทำไมประเทศเราถึงไม่เห็นค่า เราเอาตัวเองไปอยู่ในแบบประเทศที่มันดีแล้วอาจจะเร็วกว่า ในประเทศที่เขาเจริญแล้วเราก็สามารถมี freedom of expression กับ of speech ได้ที่แบบไม่เหมือนกับตอนนี้ที่ Pyra ต้องมี IO มาแบบ monitor TikTok monitor Instagram ตั้งแต่แบบไอ้โพสต์ Welcome to Thailand มันดังมีแบบทหารมา follow เต็มเลยค่ะ
And please, I don't need to mention our shit government. An office run by clowns, that's why we're called the land of smiles.
การเติบโตทางการงานของประเทศนี้กับประเทศอย่างเช่นอังกฤษที่ Pyra จะย้ายไปอะค่ะสิ่งที่ต่างอะคือการที่เรามีการศึกษาที่ดี การที่เรียนจบมหาลัยที่ดีที่อังกฤษมันการันตีว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีในอนาคต คุณจะถูก compensate ด้วยเงินเดือนที่แฟร์และคุณจะ in the end ก็จะมี career path และมีชีวิตที่ดี ซึ่งต่างจากเมืองไทยค่ะ อย่างเช่น Pyra เรียนจบนิเทศจุฬาอินเตอร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งจบมาก็คือได้สตาร์ทแบบ12,000 15,000แล้วแบบมันก็ไม่ได้โตไปถึงไหนอะกว่าจะถึงแสนนี่คือต้องอายุเท่าไหร่30 หรือเปล่า การอยู่ในระบบมันไม่มีทางทำให้คุณมีชีวิตที่ดีได้อะยิ่งแบบได้เงินเยอะในระบบก็จะโดนหักภาษีมากขึ้น คือมันไม่มี way ให้คนรวยอะค่ะ มันโดนปิดหมดทุกช่องทาง ซึ่งอันนี้คือจุดที่ต่าง ที่ Pyra ก็เลยเปรียบเทียบเรื่องการที่ประเทศไทยมี sex worker เยอะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเรียนจบปริญญาโทหรือปริญญาเอกที่ประเทศไทยมา in the end คุณได้เงินเดือนน้อยกว่าไปเป็นโสเภณีกว่าการขายบริการ คนก็เลยคิดอยากจะขายบริการ อยากจะเปิด OnlyFans เพราะมันแบบมันเห็นเงินมากกว่าคุณทำงานออฟฟิศอะการศึกษาที่ดีไม่ได้การันตีว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีอะค่ะ ใครบอกว่าผู้หญิงจะไม่สามารถอยู่แบบซิงเกิลแล้วมีความสุขได้ ซึ่งเราสามารถทำได้นะคะ เราก็สามารถทำงานหาเงินได้แบบผู้ชาย เราก็อยู่แบบโสดได้จนถึงอายุ 40-50 อะไรเงี้ย คือมันเป็นไปได้หมด แต่เราแค่โดนตีกรอบมาตั้งแต่เกิดอะค่ะว่าแบบมันไม่ใช่ทางที่คุณควรไป เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อย comfortable ในการแบบใส่อะไรน้อยๆ ไม่ค่อยชอบโชว์ค่ะ รู้สึกไม่ปลอดภัย แต่มันก็มาถึงเรื่องที่เราไม่รู้สึกปลอดภัยเวลาเราเดินถนนในประเทศนี้ ถ้าเราแต่งตัวน้อยด้วยแหละ รู้สึกว่าสายตาที่หันมามองหรือแบบสิ่งที่คนหันมาแซวอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบ uncomfortable มากๆ ซึ่งก็ต่างจากการอยู่ในต่างประเทศนะ ต่างประเทศคนจะใส่บิกินี่อยู่ไมอามี่คือมันก็ไม่มีใครแคร์ เพลง Yellow Fever ก็น่าจะแบบว่าคนในเอเชียน่าจะช็อกกันเยอะค่ะ จนมันแบบได้เข้าชิงรางวัล Best Asian Song อะไรเงี้ยค่ะ ก็พูดถึงเรื่องผู้หญิงเอเชียถูกมองเป็นเหมือนแบบ sex object การที่คนมาเที่ยวประเทศไทยเพื่อตีกะหรี่ <laughs> การที่เราเป็นคนไทยแล้วทุกครั้งที่ไปต่างประเทศจะโดนถามว่า you เป็น lady boy หรือเปล่าเนี่ยค่ะ ก็คือทั้งหมดนี้ก็อยู่ใน Yellow Fever หมดเลย แค่แบบอยากให้คนรู้ว่าไม่ใช่ผู้หญิงไทยทุกคนจะเป็นสาวประเภท 2 ถึงเป็นฉันจะเป็นสาวประเภท 2 คุณก็ควร respect มันไม่ควรจะโดนถูกนำมา make a joke about it.